สวัสดีครับ พบกับผมทำกับข้าวง่ายๆ สไตล์บ่าววุฒิภูอ้อมครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าววุฒิจะพาพี่น้องมาเฮ็ดข้าวผัดไข่พี่น้อง นี่ครับ วัตถุดิบจะมีข้าวถ้วยหนึ่งพี่น้อง แล้วก็มีกระเทียม2กลีบ แล้วก็มีต้นหอม2ต้น3ต้นพี่น้อง แล้วก็ใส่ไข่ไก่2หน่วย แล้วก็มีบักนาวหน่วยหนึ่งมะเขือเทศหน่วยหนึ่งพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวเครื่องปรุงสิขึ้นให้เบิ่งเด้อครับพี่น้องเด้อ นะครับ อันดับแรกเราก็ไป หั่น สับกระเทียมก่อนพี่น้องนี่ นี่ครับ ก็ทุบๆๆก่อนพี่น้องให้มันสับง่ายพี่น้อง นี่ครับ ครับหั่นๆประมาณนี้แหละพี่น้อง ครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง ประมาณนี้ แล้วก็เอาต้นหอมมา ซอยพี่น้องเฮ็ดฝอยๆเลยพี่น้องเลยเฮ็ดน้อยๆไปเลย ถ้าผู้ใดบ่กินก็บ่ใส่ก็ได้เด้อพี่น้องต้นหอม ถ้าผู้ใดบ่มักผักซะดอก นะครับก็ได้ประมาณนี้ครับต้นหอมเรา ครับมะเขือเทศ อันนี้ผมก็สิใส่ครึ่งหน่วยเลยพี่น้อง บ่ได้ใส่หลายดอก ก็คือเอาความส้มมะเขือจักหน่อย แล้วก็ได้สีสันสวยงามนะพี่น้อง ข้างในเราก็เอาออกเด้อพี่น้องเด้อมันจะมีน้ำมันจะเฮ็ดให้ข้าวผัดเรามันเละพี่น้อง นี่ครับ การหั่นก็ แล้วแต่พี่น้องอยากได้ตอนน้อยตอนใหญ่ก็หั่นเอาพี่น้อง แต่ผมก็ สิเฮ็ดประมาณนี้พี่น้อง มันผัดมันจะสุกง่ายพี่น้อง นะครับ ต่อไปครับปรุงรสนะครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นรสดีพี่น้อง มัน2ช้อนชาพี่น้อง นะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำตาล2ช้อนชาคือกันพี่น้อง ต่อไปก็เป็นอันนี้ผงนัวเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดบ่กินก็บ่ต้องใส่ก็ได้ครับ นี่ก็จุดไฟตั้งกระทะลงไปพี่น้อง นะครับ เติมน้ำมันลงไปครับ บ่ต้องใส่หลายปานใดครับน้ำมันก็ได้ ไปก็ใส่กระเทียมครับ ลงไปผัดให้หอมๆพี่น้อง ผัดไปเรื่อยๆพี่น้องให้กระเทียมเราเหลืองหอม จั่งค่อยมาใส่ไข่พี่น้องนี่ครับ เหลืองประมาณนี้ก็พอพี่น้อง ต่อไปเราก็สิเอาไข่มาใส่พี่น้อง ครับ ตอกไข่ใส่ไปเลย นี่ผมก็ใส่ไข่อยู่สองหน่วยพี่น้อง ผู้ใดอยากกินไข่หลายกว่านี้ก็ใส่หลายกว่านี้ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็เฮ็ดประมาณจานหนึ่งล่ะพี่น้อง ข้าวผัดเฮาก็ได้ จานสวดๆ จักหน่อยเด้อพี่น้อง <laughs> นี่ครับ ผมก็บ่ได้เอาให้มันเสร็จจนสุกหลายเด้อพี่น้อง ให้มันมีไข่ยังเหลือน้ำอยู่จักหน่อยพี่น้อง ยามเราใส่ข้าวลงไปนี่ครับ มันก็สิได้เคลือบข้าวไปนำครับพี่น้อง สีสันจะได้สวยงาม แล้วก็เฮ็ดให้เม็ดข้าวเราสีเหลืองสวยงามพี่น้อง นี่ครับ อันนี้ก็บี้ๆๆ ข้าว ผัดให้ไข่กับข้าวมันเข้ากันครับพี่น้อง ผัดไปเรื่อยๆ พี่น้อง นี่ ได้ประมาณนี้แล้วพี่น้อง แล้วบัดนี้ก็ ผมก็สิใส่ซอสปรุงรสลงไปอีกพี่น้อง ฝาเขียว อีกช้อนหนึ่งนะพี่น้องเด้อ อันนี้ก็เพิ่มรสชาติ แล้วก็เพิ่มความหอมให้ข้าวผัดเฮาแซ่บกว่าเก่าพี่น้อง ครับ นะครับ พอได้ประมาณนี้ เราก็สิใส่มะเขือเทศที่เราหั่นไว้ลงไปพี่น้อง เห็นบ่ครับ สีสันก็สวยงามขึ้นมาอีกพี่น้อง เฮ็ดให้ดูข้าวผัดเฮาเป็นตากิน เป็นตาแซ่บขึ้นพี่น้อง ก็ชิมรสเบิ่งพี่น้อง รสชาติว่าได้เป็นที่พอใจเฮายังพี่น้อง นะครับ อันนี้ผมก็แซ่บแล้วพี่น้อง ก็สิใส่ต้นหอมที่เราหั่นไว้ลงไปครับ อันนี้ก็ผัดให้ผักสลดจักหน่อยพี่น้อง ถ้าผู้ใดบ่กินผักก็บ่ต้องใส่เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็เป็นเมนูที่ข้าวเฮาเหลืออยู่ในตู้เย็นนะครับพี่น้อง ถ้าข้าวมันยังบ่ทันได้เสีย ยังบ่ทันได้เปื่อย เฮาก็เอามาผัดจั่งซี้ได้พี่น้อง บ่ต้องถิ่มเด้อข้าว นี่ครับ สิตักใส่จานให้พี่น้องเบิ่งก่อน นี่ครับ สวยงาม เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวจะกินให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องบัดนี้ ว่าสิแซ่บส่ำใดน้อ หรือว่าสวยแต่รูปบ่เนาะ นี่ครับ บีบมะนาวจวดลงไปก่อนพี่น้อง เพิ่มความเปรี้ยวก่อน นี่ครับ ตัดส้มจักหน่อย หอมมะนาวครับพี่น้อง นี่ เอาช้อนสวดๆ ไปเลยพี่น้อง กินให้พี่น้องเบิ่งก่อน นี่ครับ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง นี่ครับ โอ้ แซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าววุฒิแหน่เด้อครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ